ดีมาก
ถ่ายให้แล้วเด้อถ่ายให้แล้วเด้อเดี๋ยวจะว่าไม่ถ่ายให้ดูไร
ว่ายังเบากว่าที
นี่ข้าว น้ำไม่มีสักกระหยด ข้าวอยากสวยครับแต่ไม่มีน้ำฝนไม่ตกแรงมากเลยปีนี้ ข้าวสวยอยู่ครับข้าวสวยอยู่ แต่ว่ามันไม่มีน้ำแล้ง สุดยอดครับข้าวปีนี้สุดยอดมาก แต่ไม่คือแต่ไม่มีน้ำ ข้าวสวยครับข้าวสวย เขียวครับปีนี้ข้าวเขียวมาก ไม่มีหญ้าเลยครับมีแต่ข้าวล้วนๆ แต่ไม่มีน้ำ ดูเด้อดูเด้อสาวนอนเอ้ยดูเด้อ นี่ถ่ายให้ดูแล้วเด้อ สุดยอดครับปีนี้สุดยอดข้าวสวยทุกเจ้าแต่ไม่มีน้ำ ถ่ายให้ดูแล้วเด้อ เดี๋ยวมีน้ำเดี๋ยวจะส่งข่าวไปให้ ช่วงนี้ยังไม่มีช่วงนี้ยังไม่มีน้ำ รอเทวดาก่อนครับผม รอก่อนนะครับ รอให้เทวดามาโปรด ช่วงนี้ไม่มีเลยครับฝนทิ้งช่วง สุดยอดครับข้าวปีนี้สุดยอดมาก ทุกเจ้าครับทุกเจ้าสวยทุกเจ้า โอ้ยังไม่ได้มาตัดหญ้าให้เลยหญ้าเยอะเว้ย หนึ่งขนาดหญ้าเยอะมากครับกับผม ไม่ต้องถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอส่งเลยครับ สุดยอดมากครับข้าว ข้าวสวยมากครับข้าวสวยมากปีนี้ ของเจ๊นอน ข้าวตะคิดนะครับข้าวตะคิดก็สวยนะปีนี้เด้อตะคิดเด้อ บืนกูเฮ้ยต้องเข้าบืนกูเฮ้ย ตัวตัวพี่เพน พี่เพนเจ้าเทพี่เพน พี่เพนมาด้วยเด้อพี่เพน ไม่ให้ถ่ายเราเข้าไปแล้วพี่เพนหนีแล้ว เอาเด้อจบแค่นี้ครับผม